สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สมปองประกาศข่าวดี เตรียมวิวาห์สาวนอกวงการ จัดงานคอนเซปต์ไม่เหมือนใคร เรียกได้ว่าบรรยากาศงานวิวาห์ของสมปองนครไธสง กับส้มกำลังถูกจับตามองอย่างมาก หลังเจ้าตัวออกมาเผยกำหนดจัดพิธีในวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงเรียนบ้านป่าว่านจังหวัดชัยภูมิ ผ่านเฟซบุ๊กสมปองนครไธสง โดยเช้าตรู่เริ่มด้วยขบวนแห่สีสันจากหลายหมู่บ้าน ก่อนเข้าสู่ช่วงพิธีการแบบพื้นบ้านผสมความบันเทิง ทั้งร้อง เล่น แหล่ และการผูกแขนตามประเพณีที่จัดขึ้นในสไตล์สนุกสนาน มีศิลปินและผู้รู้มาร่วมสร้างสีสันอย่างเต็มที่ ถัดมาเป็นกิจกรรมดวลเสียงร้องระหว่างฝ่ายเจ้าบ่าวและเจ้าสาว ใครพลาดถือว่าต้องควักเงินซื้อเบียร์เลี้ยงแขก สร้างเสียงหัวเราะจากคนที่มาร่วมงานได้อย่างดี พร้อมกับมื้ออาหารพื้นถิ่นที่จัดเลี้ยงอย่างเป็นกันเอง ช่วงบ่ายยังมีกิจกรรมกีฬาให้ผู้ร่วมงานได้สนุก ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล วอลเลย์บอล ตะกร้อ หรือเปตอง พร้อมทั้งมีการถ่ายทอดสดให้คนที่อยู่ไกล สามารถร่วมบรรยากาศได้เหมือนอยู่ในงานจริง และยังเปิดโอกาสให้ผู้สนใจสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ผ่านช่องทางออนไลน์ ตกค่ำงานยังคงต่อเนื่องด้วยการแข่งขันฟุตบอลพิเศษ และปิดท้ายด้วยการชมหนังกลางแปลง ควบคู่กับดนตรีแดนซ์ย้อนยุค สร้างความคึกคักยาวถึงดึกดื่น ส่วนวันที่ สาม พฤศจิกายน ยังตรงกับวันเกิดของสมปอง จัดต่อด้วยกีฬาสีหมู่บ้านทั้งวัน เพื่อเฉลิมฉลองให้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบในสไตล์ม่วนหลาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ